เด็กคนนั้นน่ะ จริงๆเขาไม่ได้ไปไหนนะ ก็ไม่เป็นไรเราทำเพื่อให้ตัวเราในวัยเด็กผู้ภาคภูมิใจแค่ดูยังสนุกเลยดูดิ สวัสดีวันเด็กจ้า วันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือสำหรับเด็กในตัวเรา เพราะว่าเรายังไม่มีเด็ก ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเด็กในตัวเราก่อนนะคะ นี่ห้าเล่มนี้ ทำไมเราถึงต้องดูแลเด็กในตัวเรา คือคนที่มาดูเราอ่ะ ส่วนมากก็คิดว่าน่าจะเป็นวัยผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ เวลาเราโตขึ้นเนี่ย เราก็มีภาระความรับผิดชอบมากขึ้นใช่ไหม ซึ่งบางทีอ่ะ เราโตเร็วเกินไปหน่อย เราโตเร็วจนเราหลงลืมสิ่งที่เราเคยต้องการเมื่อตอนเป็นเด็ก บางทีเราต้องละทิ้งบางส่วนของตัวเราไว้เบื้องหลัง เพื่อที่เราจะได้ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็เติบโตได้สำหรับเราอะนะเราคิดว่าวัยเด็กของเราอะคือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของตัวเราในปัจจุบัน ถ้าพื้นฐานหรือตัวเราเมื่อยังเด็กอ่อนแอ หรือไม่ได้รับการเติมเต็มหรือไม่มีความสุขมันก็จะส่งผลกับตัวเราที่เป็นผู้ใหญ่ในปัจจุบันด้วย ซึ่งถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่มีความสุขอะเวลาเราไป treat เด็กคนอื่น หรือเราไป treat คนอื่น คนรอบข้างเรา มันก็จะไม่ได้เป็นการ treat ที่ดีถูกไหม แล้วก็จะส่งผลกับความสัมพันธ์ ส่งผลกับออร่าเรา ส่งผลกับ environment เราอะไร เด็กคนนั้นน่ะ จริงๆเขาไม่ได้ไปไหนนะ คือเราถึงเราจะเติบโตขึ้นน่ะ เขาก็ยังอยู่ในตัวเราอยู่อะ เพราะฉะนั้นที่มาทำคอนเทนต์เนี้ยก็เพราะว่าแบบมันเป็นวันเด็กก็จริง แต่ว่าเราก็ยังอยากให้ผู้ใหญ่อะเห็นความสำคัญกับเด็กในตัวทุกคนอยู่นะคะ มาเข้าเรื่องหนังสือดีกว่า หนังสือที่เราจะพูดถึงวันนี้นะ เราจะแบ่งเป็น3ธีม ธีมแรกคือธีมทำความเข้าใจ ธีมที่2คือธีมเยียวยา ธีมที่3คือธีมเติมพลัง เอาธีมแรกนี่ เราแนะนำให้อ่านเล่มนี้ เมื่อจิตวิทยาทำให้คนรักกัน Psychology of Falling in Love <laughs> มันเกี่ยวอะไรกับความเป็นเด็ก คือจริงๆแล้วอ่ะ คือเล่มเนี้ยโดยหลักแล้วก็พูดถึงทำไมคนถึงรักกัน พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราอ่านจนจบแล้วว่าเราพบว่า คือหนังสือเล่มเนี้ยทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราโดน treat ในวัยเด็ก หรือการเลี้ยงดูในวัยเด็กอ่ะ มันส่งผลแบบมากๆเลยกับความสัมพันธ์ในปัจจุบัน แล้วความสัมพันธ์อ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตปะ ทุกคนว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตไหม สำหรับเราเราคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะ มันเป็นเหมือนเป็นแบบรากฐานของ well-being โดยรวมของชีวิตเราเลยอะเพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างแคร์เรื่องความสัมพันธ์พอสมควร แล้วเราก็อยากจะรู้ว่าอะไรที่มันส่งผลกับให้เรา react กับคนรอบข้าง หรือคนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยแบบนั้นแบบนี้ ทำไมบางทีมัน blockage เยอะจังเลย มันดูมีอุปสรรคเยอะจังเลย มันเกิดจากอะไรนะ มันเกิดจากแผลในวัยเด็กเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็บอกค่อนข้างชัด แล้วทำให้เราเข้าใจตัวเราเองมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราย้อนกลับไป ใส่ใจ เป็นอีกหนึ่ง catalyst ที่ทำให้เราย้อนกลับไปใส่ใจตัวเราเองในวัยเด็กมากขึ้น มันมี part ที่เขาบอกว่า อดีตคือกระจกสะท้อนความสัมพันธ์ในตอนนี้ ความสัมพันธ์จะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าพฤติกรรมเดิมๆ โดยไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นผลมาจากพื้นฐานทางครอบครัว หรือการตอบสนองต่อพฤติกรรมเหล่านั้น ในเล่มเนี้ย ก็จะพูดถึงว่าแบบเมื่อตอนเด็กอะเราโดนผู้ใหญ่พูดยังไง บางทีเราอาจจะเผลอจำหรือเผลอฝังใจไม่โดยไม่รู้ตัว แล้วมันก็ทำให้เราอะไอความฝังใจนั้นนะมันก็ส่งผลกับพฤติกรรมเรา ตั้งแต่เด็กยันโต บางทีเราไม่มี awareness มากพออะไรเงี้ยใช่ไหม ถ้ามันเป็นเรื่อง negative อะคำพูดที่ negative หรือการ treat ที่ negative ตั้งแต่วัยเด็กอะมันก็จะส่งผลให้เราอะมีพฤติกรรมในเชิง negative พอเรามีพฤติกรรมในเชิง negative เราก็ปฏิบัติต่อคนอื่นในเชิง negative ถูกปะทำให้เราก็แบบมีเขาเรียกอะไร มีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ราบรื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เขาพูดเยอะมากเลยแต่เขาแบ่งเด็กออกเป็นหลาย แบ่งช่วงชีวิตคนช่วงชีวิตวัยเด็กออกเป็นหลาย stage ตั้งแต่แบบแรกเกิดอะไรเงี้ย เป็นทารก วัยประถม วัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ละ stage อะก็จะมี wants กับ needs ที่ไม่เหมือนกัน แล้วการที่เราโดน treat ให้แบบตรง want กับ needs ของเรา ในแต่ละ stage อะบางทีมันไม่พอหรือบางทีมันขาดไป มันก็จะทำให้เราอะมีพฤติกรรมบางอย่างที่แบบส่งผลกับตัวเราในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันไม่ได้ลึกมากอะแบบ เราว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยที่จะทำความเข้าใจตัวเองอะไรเพื่อที่ว่าอะไรทำความเข้าใจตัวเราในวัยเด็ก หรือแบบย้อนกลับไป reflect สิ่งที่เราได้รับในวัยเด็กแล้วอะไม่ใช่ว่าทำเข้าใจแล้วเราไปโทษคนที่เลี้ยงดูเรามาหรือว่าไปโทษผู้ใหญ่เหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าผู้ใหญ่เหล่านั้นเขาก็เคยเป็นเด็กเหมือนกันเขาก็อาจจะโดนเลี้ยงมาอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเขาทำให้เขาส่งต่ออะเขาอาจจะไม่ได้มี awareness หรือเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าอยากจะ รู้หรือทำความเข้าใจตัวเองขนาดนั้นน่ะซึ่งถ้าคุณมาอ่านเล่มเนี้ยหมายความว่าคุณอยากจะทำความเข้าใจตัวเองแล้วถูกปะก็เป็น step แรก ซึ่งเป็น step ที่ดีมากเลยแบบยินดีด้วย <laughs> ก็นั่นแหละพอเราทำความเข้าใจตัวเองแล้วใช่ปะเราก็จะได้เหมือน รู้แล้วว่าอะไรที่เรา ปรับปรุงได้อะไรที่เราจะเยียวยาได้อะไรเงี้ยเหมือนเราแบบ take power back อะแบบเรา empower ตัวเองอะเราดูแล้วว่าเราจะเยียวยาตัวเรายังไง หรือจะดูแล take care เด็กในตัวเรายังไง เพื่อที่เราจะได้แบบดำรงชีวิตแบบ peaceful มีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่แผ่ออร่าที่ไม่น่ารักใส่คนอื่นอะไรเงี้ยนะแนะนำนะคะเล่มต่อไป ธีมนี้นะคะเป็นธีมเยียวยา พอเรารู้จักทำความเข้าใจบาดแผลในวัยเด็กแล้วใช่ไหมเราก็จะมาเยียวยาตัวเองด้วยการรักตัวเอง แล้วทำไมต้องเป็นเล่มนี้ <laughs> Love of My Life เรื่องนิทานก่อนนอนสอนผู้ใหญ่ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นภายใน 21 คืน คือทั้งเล่มอะ จุดประสงค์ของทั้งเล่มอะคือ ต้องการสอนให้เรารักตัวเองเว้ย พอเราทำความเข้าใจตัวเองแล้วอะเราก็มาเยียวยาตัวเอง ด้วยความรักถูกปะความที่เรารักตัวเอง มันจะทำให้เรามีพลัง ในการดีลกับ flaws ต่างๆของเรา มันจะทำให้เรายอมรับตัวเองในทุกๆด้าน ไม่ว่าเราจะอยู่ใน state ไหน ไม่ว่าจะดีหรือร้าย พอเรายอมรับแล้วอะเราก็แบบ สามารถที่จะมองเราในแบบ ที่ทั้งแบบมีเมตตาต่อตัวเอง แล้วก็ มีพลังที่จะพัฒนาหรือปรับปรุงตัวเองให้เราเป็นตัวเราในเวอร์ชันที่ดีขึ้นได้ แล้วเราพอเรารักตัวเองแล้วอะเราก็จะสามารถรักคนอื่นได้ มาพูดถึงหนังสือบ้าง นิทานก่อนนอนสอนผู้ใหญ่เนี่ยคือมันจะเป็นแบบ หนังสือที่ รวมเรื่องสั้น ประเภทแบบนิทานคลาสสิกต่างๆอะ หนูน้อยหมวกแดง หมูน้อยอะไรนะ หมูน้อย3ตัว <laughs> หมูน้อยที่แบบว่า โดนหมาป่ากินหมาป่าเผาบ้านอะไรอย่างเงี้ยซินเดอเรลล่า ขนมปังขิงอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาจะเอานิทานเหล่านั้นอะมาดัดแปลงให้มันมีความเป็นแบบ modern ขึ้น ตลกโปกฮาขึ้น แล้วก็แบบเปลี่ยนเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นเปลี่ยนเนื้อเรื่องที่ทำให้เราแบบเฮ้ยได้ย้อนกลับมาคิดอะไรเงี้ย มันก็จะเปลี่ยน aspect ของการมองโลกของเราไปค่อนข้างเยอะเลย คือเราอ่านตั้งแต่เด็กเลยอะ จนตอนโตเราก็ยังอ่านอยู่นะ มันน่ารักมาก มันแบบ มันครบ เราอยากให้ทุกคนได้อ่านมากเลย แต่ว่าปัจจุบันเขาไม่ได้พิมพ์แล้ว ก็ไปหาซื้อมือสองเอานะคะ เนี่ยอย่างเช่นแบบ คือทุก มันเป็นเรื่องสั้น เราอ่านได้แบบ คือเหมือนอ่านก่อนนอนได้เลยอะ ตอนสุดท้ายเขาก็จะมีการแบบว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรใช่ปะ แล้วมันก็จะเป็นไอการสอนของเขาล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการรักตัวเองทั้งนั้นนะ อย่างเช่นแบบเรื่องของซินเดอเรลล่าอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเลือกที่จะคิดรู้สึกหรือทำแต่สิ่งดีๆนั้นจะช่วยสร้างความมั่นใจในตัวเอง หนูน้อยหมวกแดงเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นหนูแดงน้อยกับหมวกเงี้ย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการไม่ด่วนตัดสินผู้อื่นเป็นอีกขั้นสู่การรักตัวเองได้ดียิ่งขึ้น คือน่ารัก น่ารักมาก อ่านแล้วแบบ อ๋อ ใจฟู ขำด้วย ตลกด้วย แนะนำนะ เล่มนิดเดียวเองอะ เห็นไหมดูดิ บางมาก อยากให้พิมพ์อีก กรุณาเอามาพิมพ์อีกหน่อยได้ไหมคะ อันนี้คือสำนักพิมพ์อะไรเอ่ย อันนี้ Nation Books Nation Books นะคะ พิมพ์อีกเถอะค่ะ ขอร้อง ต่อไปธีมที่3นะคะ เมื่อกี้เป็นธีม ทำความเข้าใจกับเยียวยาแล้วใช่ไหม ต่อไป เป็นธีมเติมพลัง part เติมพลังนี่คือเน้นเล่น <laughs> เน้นเล่นอย่างเดียว ตู มี เป็นหนังสือที่สนุกมาก ซื้อมาแบบสนุกมาก Inner Child Inner Child ของเราอะเด็กในตัวเราก็ต้องการความสนุกถูกไหม ได้รับการทำความเข้าใจแล้วได้รับการเยียวยาแล้วก็ต้องแบบเสริมพลังด้วยการเล่นสนุกบ้างทั้ง3เล่มที่เราหยิบมา ไม่มีอะไรซีเรียสเลย คือซื้อมาเพราะว่าสนองนี้ตัวเองล้วนๆสนองนี้แบบวัยเด็ก สนองนี้วัยเด็กล้วนๆนะแบบถ้าเป็นตอนเด็กๆยังไม่มีตังค์ซื้อใช่ปะเพราะมันแพงอะพอโตขึ้นก็จัดเลยจ้าอย่างเงี้ย ดูดิ อย่างเล่มนี้นะคะที่เราชอบ นี่ personal มากนะ คือเรื่อง Animation Sketchbooks ของ Laura Heit ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เป็นหนังสือภาพ เห็นไหม that's why ต้องรอให้โตก่อน <laughs> ถึงจะซื้อได้ คืออันนี้คือซื้อมาจาก Big Bad Wolf ทั้งหมดนี้คือซื้อมาจาก Big Bad Wolf หมดเลย เป็นหนังสือภาพของ Animator คนที่ทำ Animation ต่างๆเห็นปะหนังสือภาพแล้วเขาก็จะรวบรวมแบบสมุดสเก็ตช์อยากให้ดูจังเลย เห็นไหม อย่างเงี้ย สมุด sketchbook ของ animator ต่างๆ ว่าเขาสเก็ตกันยังไง เขามีวิธีการคิดหรือว่าอะไรยังไง จริงๆเราก็เหมือนเราไปได้ไปดูพื้นที่ส่วนตัวของ animator ต่างๆเห็นปะเหมือนเป็นพื้นที่ที่แบบเขา dump ความคิดตัวเองไว้อะมันก็จะดูมีความแบบฟรีมาก จะเป็นลายเส้นแบบจึ๊ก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 เล่มนี้มันทำให้เรารู้ว่าการวาดรูปมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ ไม่จำเป็นต้องแบบมีอยู่แบบเป็นแบบเชิง fine art อย่างเดียวอะ <laughs> เมื่อก่อนตอนเราเด็กๆเราจะมองการวาดรูปหรือศิลปะเป็นแบบ traditional เป็นแบบนึกออกไหมที่แบบอุ้ยต้องแบบต้องเหมือนจริงต้องเราจะมีความคอนเซ็ปต์ความคิดเกี่ยวกับการวาดรูปหรือการทำศิลปะอีกแบบหนึ่งนะสมัยก่อนนะที่มันค่อนข้างแคบอะแล้วพอเราโตขึ้นเราก็ได้รู้มากขึ้นอะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความหลากหลายมากกว่าที่คิดนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเล่มเนี้ยมันก็ทำให้เราแบบกล้าที่จะวาดอะไรตามใจตัวเองมากขึ้นในสมุดสเก็ตของเราถ้าดูในช่องเราอะที่เราวาดรูปแล้วก็ลงภาพที่วาดอะส่วนหนึ่งก็คือ inspiring มาจากเล่มนี้เหมือนกันคือแบบบางทีเราก็คงไม่ต้องรอให้เราต้องวาดรูปแบบ perfectly 100% ถึงจะเอามาโชว์คนอื่นได้หรือเปล่าก็ไม่เป็นไรเราทำเพื่อตัวเองเราทำเพื่อแบบให้ตัวเราในวัยเด็กภาคภูมิใจก็ดูสนุกอะสนุกมากแค่ดูยังสนุกเลยดูดิน่ารักมากอะน่ารักมากเดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดหนังสือทุกเล่มที่เรามาพูดวันนี้ไว้ใน description นะคะส่วนอีก2เล่มเป็นธีมแบบ Meet บุคคลสำคัญนะเนาะ อันนึงเป็น Meet the Artist เป็นเรื่องของ Leonardo da Vinci อีกอันนึงเป็น Meet the Architect เป็นเรื่องของ Frank Lloyd Wright ทั้งสองเล่มนี้เป็นแบบ สนุกมาก Pop up book ตึ้ง เนี่ย ดูดิ สนุกมาก สนุกไม่ไหว แล้วมันก็แบบ ก็คือเป็นเหมือนหนังสือเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับประวัติเล่าเรื่องราวของ ดาวินชีกับแฟรงค์ลอยไรท์นั่นแหละนะ แล้วก็จะพูดถึง ผลงานของเขาว่าแต่ความสนุกคืออย่างนี้ไง เนี่ยความ pop up อะ ดูดิ เห็นไหมอะ เน้นสนุก เน้นสนุกของจริง โอ้ย เอาให้เด็กดูเด็กก็มันน่ะ ดูดิ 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 มันได้เล่น คนทำเขาเก่งมากเลย คนทำเขาแบบโอ๊ยอยากกราบ อ่ะ ดูดิ เป็น interior มาเลยนะคะ เนี่ย อันนี้คือของดาวินชี นี่แล้วก็จะมีแบบ นี่ อ่ะ อ๋อ นี่ก็คือซื้อที่งาน Big Bad Wolf เหมือนกัน ไหนมาดูของ Frank Lloyd Wright มั่งดีกว่า คุณพ่อ Lloyd Wright เป็นยังไงนะคะ นี่ หน้าเขาอยู่ตรงนี้ ตั้ง แล้วก็มีแบบเปิดอย่างนี้ อย่างนี้ แค่เล่นแค่นี้ก็สนุกแล้วอะ <laughs> อ่านไม่อ่านอีกเรื่องนึง เปิดก่อน โอ้ย ชอบ ชอบมาก ดูดิ นี่ อ่ะ ฟินมาก ฟินปะ เห็นไหมเนี่ย ที่ถ่ายไปเนี่ย เห็นปะเนี่ย แค่มีความแบบเปิดเปิด เปิดเปิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สนุกแล้วอะ ดูดิ ประเด็นคือคนทำอะเก่งมากเลย ดูดิ แล้วก็มีให้เปิดอย่างโน้นอย่างนี้ มีบัตร เป็นบัตรคำนะคะ เป็นโปสการ์ด นี่ น่ารักว่ะ นี่ก็เปิดได้ด้วย เปิดต่อได้อีก สนุกจัง นี่ทำอะไรอ่ะ นี่ก็มีให้เล่น โอ๊ยแต่นี้ยังไม่ได้ทำเลย นางให้ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นแบบต่อกระดาษ อะไรสักอย่างเป็นโมเดล เป็นทำกล่องหรือเปล่า ไม่กล้าทำกลัวทำเสีย โอเค จบแล้ว เรื่องเล่นเราสนุก จ้ะ ก็ไม่ได้เล่นซะทีเดียวนะ เนี่ยเห็นไหม สรุปก็คือ สรุป 5 เล่มนี้นะคะ ทำความเข้าใจตัวเองในวัยเด็กด้วยหนังสือเรื่องเมื่อจิตวิทยาทำให้คนรักกัน เปิดไปอ่านหน้า 120 เลยบทที่ 5 อดีตคือกระจกสะท้อนความสัมพันธ์ในตอนนี้ ส่วนอันนี้ พอเราทำความเข้าใจตัวเองแล้ว เราก็มาเยียวยาตัวเอง ด้วยการรักตัวเองจากนิทานก่อนนอนสอนผู้ใหญ่ เล่มนี้นะคะ ไปแย่งชิงมือสองเขาแล้วนะคะ แล้วก็พอเราเยียวยาตัวเองแล้วก็มาเติมพลังตัวเองด้วยการเล่น ด้วยการปล่อยให้ตัวเองได้เล่นมากนะคะ นี่ ขอพื้นที่เล็กๆให้โตเป็นผู้ใหญ่หน่อยได้ไหม ก็มันสนุกนี่นะ โอเค ก็ขอให้มีความสุขในวันเด็กแล้วก็ในทุกๆวันนะคะ อย่าลืม กอดไอเด็กน้อยในตัวเราด้วยนะ บ๊ายบาย ถ่ายคลิปจบไปแล้วก็ได้ยินเสียง Inner Child บอกว่า มีอีกสิ่งหนึ่งที่ Inner Child ฉันต้องการมากเลยนะคะ ก็คือ กองดองทั้งหลาย ไม่มีกองดองฉันก็อยู่ไม่ได้นะ ไม่มีกองดองฉันก็อยู่ไม่ได้ ฉันรักเธอนะกองดอง เดี๋ยวฉันจะมาอ่านนะ เดี๋ยวฉันจะมาอ่านนะ มาถึงจุดที่พูดกับกองดองแล้วเหรอ เดี๋ยวจะมาอ่าน กองดองบอกว่า แกะซีลกูก่อน ขนาดซีลมึงยังไม่แกะ Inner Child มึงจะสนุกไปไหน ขอพื้นที่เล็กๆให้เป็นผู้ใหญ่หน่อยได้ไหมคะ